ลีโอเนล เมสซี่ สตาร์อินเตอร์ไมอามี่ สัมภาษณ์สื่ออเมริกันครั้งแรก เปิดใจว่าความจริงแล้วตนไม่อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมง พร้อมยืนยันไม่ให้ความสำคัญกับบัลลังก์ดอร์ โดยเฉพาะเมื่อเขาได้แชมป์โลกแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ เมสซี่ปรากฏตัวให้สัมภาษณ์สื่ออย่างเป็นทางการ ครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายทวีปมายังดินแดนลุงแซม โดยเจ้าตัวได้เปิดใจไว้ว่า การย้ายมายังไมอามี่คือการตัดสินใจร่วมกันของผมกับครอบครัว และผมมีความสุขมากที่เลือกทีมนี้ ไม่ใช่แค่ในแง่ของกีฬา แต่รวมถึงชีวิตประจำวันภายในเมืองด้วย ผู้คนที่ไมอามี่ทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายมาก และอีกไม่นานลูกผมจะเข้าโรงเรียน ถึงแม้เราจะอยู่ด้วยกันไกลหน่อย แต่มันง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ อินเตอร์ไมอามี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับตอนที่ผมย้ายไปยังปารีส เพราะนั่นคือสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่า และไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ตอนนั้นผมไม่อยากย้ายออกจากบาร์เซโลนา และเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ผมก็ต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ตรงกันข้ามกันเลย ผมกับครอบครัวอยู่ในที่ที่ต้องการแล้ว โดยเมสซี่ครับเพิ่งถูกยูฟ่าเลือกให้เข้าชิงรางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลล่าสุด และเจ้าของบัลลังก์ดอร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์เจ็ดสมัย ถูกยิงคำถามเพิ่มเติมถึงโอกาสบวกสถิติ โดยเจ้าตัวได้ตอบผ่านสื่อไว้ว่า ตลอดอาชีพผมบอกหลายครั้ง คือรางวัลส่วนตัวมีความสำคัญก็จริง แต่ผมไม่เคยให้ความสำคัญกับรางวัลส่วนตัว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรางวัลของทีม ผมโชคดีมากพอที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่าง โดยเหลือแค่แชมป์ฟุตบอลโลก และหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ ผมก็ไม่คิดถึงเรื่องบัลลังก์ดอร์อีกต่อไปเลยด้วยซ้ำ แชมป์โลกที่กาตาร์คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม ความจริงก็คือผมไม่สนใจรางวัลบัลลังก์ดอร์แล้ว หากผมได้รับเลือกก็เป็นเรื่องดี แต่ตอนนี้เป้าหมายของผมคือไมอามี่ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์ รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TADGAME ทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ